นี่นะครับผม ที่ได้มาปลูกไว้ต้นกล้วยนะครับกล้วยน้ำว้าพันธุ์ประจวบที่สั่งมา จาก EP 1เลยนะครับผมรายการน้าตินไปนา วันนี้ก็มาทำการเดินท่อ เดินนาอีกแล้วนะครับ อ่ะ ลองน้ำลองท่อติดตั้งปั๊มใหม่นะครับจะทำไร่ทุเรียน นี่ก็ปลูกผู้พี่เลี้ยงนะครับผมเป็นการปลูกกล้วยก่อนเดินท่อ นี่ครับพี่ตุ้มซิ่งนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตุ้มนี่ครับ
ครับผม กำลังจะต่อสปริงเกอร์อยู่
อ๋อ สุดยอดเลยครับ
พอแล้วพอแล้ว
เอาพอแล้วพอแล้วนะครับแน่นอนมาตรฐานเลย เราก็จะทำแนวนะครับผมต่อสปริงเกอร์
เดี๋ยวให้สปริงเกอร์มาไหลก่อน
ครับผม
เดี๋ยวตะกอบจะเปิดน้ำมาอยู่
อ๋อเดี๋ยวตะกอบเปิดน้ำมาเดี๋ยวค่อยถ่ายเนาะ
ครับ ครับครับ
ครับ ครับวิถีบ้านนอกนะครับมีความสุขนะครับกับอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อย่างไหนกระมวลอยู่บ้านนอกนะครับ เฮ็ดหยังกระมวล กินหยังกระมวลเด้อบาดนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับย้อนแสงสักหน่อยนะครับอยู่กับป๋าตุ้มวันนี้ มากับพ่อบุญมีมากับอากอบนะครับดูบรรยากาศนะครับหนาวแล้วครับตอนนี้ นะฮะ แล้วก็ตกปลากันไปด้วยนะครับ ตามภาษาวิถีบ้านนอกนะครับความสุขที่แท้จริง นะ ตอนนี้ก็ มาแล้วครับเริ่มเก็บฟางขึ้นมาแล้วนะครับจะทำโดม ทำที่พักอาศัยนี่คุณพ่อนะครับอากอบ อันนี้จากกอบนะครับผม
คนชื่อกอบนี่ชอบเมาเลยบ่กอบเมาอยู่ทางตากอบ ตัวมันแย่แค่นี้มันลื่นเลยล่ะ บ่ต้องที่จะสั่นแต่กอบมันลื่น
ว้าย เที่ยงอ่ะ
ตกปลาขึ้นมานะครับผมแต่สักพักจะเผาปลานิลตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
เห็นผู้อยู่นี่กว่า
ความสุขเล็กๆน้อยๆอันนี้มีสระ อันนี้ติดตั้งปั๊มน้ำน้อยๆปลูกเงาะ นะครับผมนี่ปลูกต้นเงาะ1ต้น2ต้น3ต้น4ต้นนะครับ ตั้งปั๊มแล้วก็ มีแบบตกปลาครับ สนุกสนานนะครับ อยู่เรื่อยๆกับตรงนี้นะครับผม อากาศก็หนาวครับ ดูบรรยากาศนะครับ โอ้ท้องไร่ท้องนา โอเคครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้าตินไปนาอีกแล้วนะคะ น้าตินก็อยู่นู่นนะคะ อันนี้น้องเราเหมือนเดิมนะคะ มาตกเบ็ดที่ไร่นะคะ น้องก็กำลังจะทำท่อน้ำให้เราเล่นน้ำกันนะคะ ก็จะมีพี่ต้องพี่แต้มพี่ต้อนะคะ แค่นี้นะคะ คลิปน้าตินไปนาบาย
สนุกเลย นี่นะครับป่ากล้วยที่มาปลูกไว้ รอบก่อนนะครับ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วอากาศก็กำลังดีเลยนะครับผม
จากไส้เดือนได้พวกเขาบอกพ่อตีน
ฮะ
พ่อตีนดูนี่
นี่ครับหน้าสวยๆหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ อากาศดีๆอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ไม่เห็นหนูได้แดกเลย
ชูสองนิ้วก่อนลูกชูสองนิ้วคุณแม่ดูก่อนเดี๋ยว
อยู่นั่น
ไหน โอ้เก็บไว้เลยจับไส้เดือนได้เดี๋ยวเอาไปตกปลาที่สระลูก
พี่ตินดูนู่นนี่
เห็นแล้ว
นี่จะดูยาวมาเนี่ย
โอ้ยเปิดน้ำให้เด็กน้อยเล่นนะครับ
ตินดูสิ
ครับ
นี่ จับให้เดือนได้เลยมันมวยมือ มันมีคนมาเหยียบ อ่ะพี่ตินเอาไป
เก็บไว้ก่อน นะฮะ มาร์คณชาชูสองนิ้วเลยเลย
หนูปล่อยเลยนะ
นี่ครับ ปล่อย
นี่ดูยาวมากเลย
ปล่อยเลยเดี๋ยว
ยาวขนาดนี้หนูปล่อยเลยนะ